ค่ะสวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
เฟิร์นค่ะ
เราจะมาถามคำถามคุณนะคะ คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
ประมาณสามคนค่ะ
คุณจำได้ไหมคะ เขาชื่ออะไรบ้าง
ไม่ทราบค่ะ เอ๊ะจำไม่ค่อยได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมินค่ะ
คุณจับมือแฟนครั้งแรกคุณตอนอายุเท่าไหร่คะ
สิบสามค่ะ
คุณรู้สึกยังไงการจับมือครั้งนั้นคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
บุ้งค่ะ
เราจะมาถามคำถามคุณนะคะ คุณเคยมีแฟนไหมคะ
เคยค่ะ
คุณเคยอยู่สองต่อสองกับแฟนไหมคะ
เคยค่ะ
ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อยากมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
เราจะมาถามคำถามคุณนะคะ คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
สองคนค่ะ
จำจำชื่อได้ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ สุริ
เรามีคำถามจะมาถามนะคะ คุณเคยมีแฟนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
เรามีคำถามจะมาถามนะคะ คุณเคยจับมือแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
สิบห้าค่ะ
ตอนคุณจับมือครั้งแรก คุณรู้สึกยังไงคะ
ก็ไม่รู้สึกยังไง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อแตงกวาค่ะ
วันนี้เรามีคำถามจะมาถามนะคะ คำถามคือ คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
สามคนค่ะ
แล้วคนที่เท่าไหร่คุณเคยจับมือด้วยคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คนที่สามค่ะ รู้สึกก็เฉยๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
เรามีคำถามจะมาถามนะคะ คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
จำไม่ได้ค่ะ
คุณเคยมีครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
สิบสามค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อแบม
เรามีคำถามจะมาถามนะคะ คุณเคยมีแฟนไหมคะ
เคย
คุณเคยอยู่สองต่อสองกับแฟนไหมคะ
ไม่เคย
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
หยาดค่ะ
คุณเคยมีแฟนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ปสามทับสิบเอ็ด
เราจะมาถามคำถามนะคะ คุณเคยมีแฟนไหมคะ
เคยค่ะ
คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
สองคนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
เรามีคำถามจะมาถามนะคะ คุณเคยมีแฟนไหมคะ
เคย
คุณเคยมีมาแล้วกี่คนคะ
ห้าคนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อออนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำคำถามคุณนะคะ คุณเคยมีแฟนยังคะ
เคยค่ะ
คุณเคยอยู่สองต่อสองกับแฟนไหมคะ
เคยค่ะ
คุณรู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ก็เฉยๆค่ะ
คุณทำอะไรกับแฟนคะ
ก็นอนดูหนังเล่นเกมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เราจะมาถามคำถามคุณนะคะ คุณเคยจับมือแฟนคุณไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ